กูบงรู้ไหมว่า ไอ้ที่
กูบงรู้ยังว่าบุอย่างติดโควิดนะ
ยัง
ไม่ดิ
มีตายไหมครับ
วงบุยังว่าจะตายไหมครับ
ไม่ตาย
ไม่ตายอ่ะ
เราจีบวัคซีนเลย
ไม่ตอนยามมันลงโปดก็ใช่ไหม
ไม่มันไม่ลงเพราะว่าเราจีบแล้ว
รักษาทัน
บุรีดูเลยว่า
บุรีดูได้ไหมวะกู
ไม่รู้สิ
ไม่รู้กันอ่ะคู่อ่ะไม่รู้อ่ะ แต่ว่าจริงเลยตัวนี้ไอ้ผมมันดูดก็ใช่ไหมมันที่ลงกันเลย
ปลาถือเบ็ดครับ ทีมงานลงเอาอยู่ เห็นไหมเห็นปลาไหม ฮะ
หมูม่านใหญ่เลยครู รู้มันอยู่เพื่อ เดี๋ยวแป๊บนึงกู
ไม่เองก็ตามไปนี่ ตามเชือกนี่ไปลงไปเรื่อยๆนี่ มือตามเชือกนี่ไปเรื่อยๆ
มันพันอยู่ อ๋อนี่ไง
เจอปลาไหม
ยังไม่
มันพันกันนี่หว่า ใช่ไหม
ใช่กู
ขึ้นมาขึ้นมา ไปแล้วครับ ปอมไปแล้วไปแล้วปืดปืดอึด โอ้ย ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ